สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะหลังข่าวการจากไปของ Steve Jobs ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้นะคะ ต้องบอกว่ากลบกระแสการเปิดตัว iPhone โฟร์ เอส และนวัตกรรมอื่น ๆ ที่เพิ่งเปิดตัวก่อนหน้าการจากไปในวันพฤหัสนี้ไม่นานเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าที่สำคัญแล้วนะคะ หลังการเปิดตัว iPhone โฟร์ เอส ที่หลาย ๆ คนให้คำนิยามว่า iPhone for Steve Jobs เลยเนี่ยนะคะ มันทำให้หุ้นของ Apple ตกลงไปเกือบถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากคนนี้ก็คาดหวังกันว่า iPhone รุ่นใหม่น่าจะเป็น iPhone ห้า แล้วก็มีหน้าตาที่แตกต่างออกไป พอออกมาหน้าตาเหมือนกับ iPhone สี่ ไม่มีผิดเนี่ยทำให้หลายคนผิดความคาดหวังไป แต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วนะคะ ลองมาวิเคราะห์ดูภายในเครื่อง iPhone โฟร์ เอส กันดีกว่าค่ะ สิ่งที่ซีมองเห็นแล้วเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือการไม่เปลี่ยนรูปทรงภายนอกทำให้รุ่น iPhone สี่ เนี่ยดูแล้วไม่ตกรุ่นเร็วเกินนะคะ สิ่งที่ซีมองว่าเป็นไฮไลท์ในรุ่น iPhone โฟร์ เอส ขอสรุปสั้นๆ ก็คือข้อที่ หนึ่ง ค่ะ iOS ห้า และ iCloud นี่คือระบบปฏิบัติการล่าสุดที่จะปล่อยให้อัปเดตใน สิบสอง ตุลาคมนี้ ความไฮเทคอยู่ตรงที่ว่ามันฉลาดขึ้นมากค่ะ อันนี้เหมาะกับคนที่มีทั้ง iPhone iPad พอโหลดแอปใน iPhone ปั๊บเนี่ยนะคะ บน iPad ก็จะมีแอปนั้นด้วยอัตโนมัติ หรือจะเป็นรูปถ่ายก็ตามค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ คือกล้อง แปด ล้านพิกเซล เห็นฟังก์ชันนี้หลายคนก็ตัดสินใจอยากจะได้กันแล้วนะคะ เพราะว่ากล้อง แปด ล้านพิกเซล รวมไปถึงโหมดที่ถ่ายภาพให้สว่างไสวมากขึ้น การปรับรูรับแสงของตัวกล้องของ iPhone นะคะ ถ่ายแล้วก็ crop แล้วก็แก้ภาพได้เลยทันที ส่วนกล้องวิดีโอก็ถ่ายแบบ เอช ดี และกันภาพสั่นได้ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นของ iPhone โฟร์ เอส ส่วนตัวที่ สาม ค่ะ Siri ค่ะเป็นการเปิดตัวที่เหมือนจะธรรมดา แต่เป็นจุดเปลี่ยนเลยทีเดียว มันเป็นระบบการสั่งงานด้วยเสียง ฟังดูเป็นฟังก์ชันน่าเบื่อใครๆก็มี หากวิเคราะห์ดีๆ Apple นี่ถนัดมากในการเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ให้สำเร็จค่ะ ตามที่ได้เห็นในวิดีโอตัวอย่างมันเหมือนกับคุยกับเราเหมือนผู้ช่วยเราคนนึงเลยล่ะค่ะ เชื่อว่าฟังก์ชันนี้จะดีกับคนที่พูดภาษาอังกฤษได้สักหน่อยค่ะ ล็อตแรกในการขายนี้คือประมาณ สิบสี่ ตุลาแต่ว่าไม่มีประเทศไทยใน list ตามเคยนะคะ เชื่อว่าค่ายมือถือน่าจะมีแผนเริ่มเปิดจองกันในไม่ช้าสำหรับในประเทศไทยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าคนเราก็แค่นี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คนสามารถทำได้ก็คือทิ้งท้ายนะคะ เอาไว้ว่าคนเราเนี่ยจะสร้างอะไรหลังจากที่เราจากไป มาดูคลิปปิดท้ายดีๆกันบ้างดีกว่านะคะ ไม่อยากให้หลายๆคนหดหู่กับเรื่องราวไอทีค่ะ ไปดูคลิปดีๆที่สร้างสรรค์จากกล้องที่เยอะที่สุดค่ะ เอาละค่ะก็ต้องฝากกันไว้นะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ให้คุณใช้เทคโนโลยีและคิดตามด้วยนะคะว่าเทคโนโลยีนั้นมันสอนอะไรเราบ้างค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ